ฮ่องกง สองพันยี่สิบห้า ทริปนี้นะครับจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่ฮ่องกงนะครับ ไปหลายที่เลย ไปเดอะพีคนะครับ ไป Legoland แล้วก็ไปชมวิวกันที่วิกตอเรียฮาร์เบอร์นะครับ แล้วก็ต่อกันด้วยที่ Disneyland พาไปดู World of Frozen กันนะครับ มาเริ่มกันที่แรกเลยนะครับ พาไปขึ้นรถรางนะครับ ขึ้น Victoria Peak นะฮะ ก็อันนี้เราซื้อตั๋วจากทาง Klook นะครับ แล้วก็ สแกนผ่าน wallet ทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับ รถรางนะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบปรับปรุงแล้วนะครับ บัตรเนี่ยเราก็จองเป็นแบบ นั่งรถรางนะครับ แล้วก็ต่อด้วยขึ้นจุดชมวิวสกายเทอเรสด้วยนะครับ ราคาก็ผู้ใหญ่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ของเด็กก็ครึ่งราคา ก็เราใช้เวลาอยู่ในรถรางเนี่ยก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ที่นั่งเนี่ยก็จะมีแบบหันหน้าแล้วก็หันหลัง ถ้าอยากชมเมืองเนี่ยก็จะต้องนั่งฝั่งทางขวานะ Victoria Peak นี่ก็เป็นจุดที่สูงที่สุดในเกาะฮ่องกงนะครับ ชมวิวเกาะฮ่องกงนะครับ แล้วก็จะเห็นฝั่งเกาลูนด้วยฝั่งนู้นนะครับ พอถึง ด้านบนแล้วเนี่ยก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้นไปด้านบนที่สกายเทอเรสนะครับ วิวเกาะฮ่องกงจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ไอเดชาโรงแรมเราอยู่ไหนหันไปดูดิ เจอไหม บ๊ายบาย
ชมวิวเสร็จก็ลงมาด้านล่างนะครับ เราก็นั่งรถต่อไปที่ Legoland เลยนะครับ Legoland นี่ก็จะตั้งอยู่ติดกับห้าง เค สิบเอ็ด เลยนะครับ ที่อยู่บริเวณอ่าววิกตอเรียเลย ตั๋วเนี่ยก็มาซื้อเอาด้านหน้าได้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผู้ใหญ่กับเด็กราคาเท่ากันนะครับ ข้างในนี่ก็มีเขาต่อเลโก้เป็นแลนด์มาร์คต่างๆของฮ่องกงนะครับ เด็กๆก็ดูกันเพลิดเพลินไปนะครับ แล้วก็จะมีโซนอีกโซนหนึ่งที่เป็นโซนที่เด็กต่อเลโก้ได้นะครับ แล้วก็เป็น playground ด้วยนะครับ อันนี้ก็พาชม ด้านในก่อนนะครับว่าเขาต่อเป็นอะไรกันบ้างนะ แล้วก็เด็กๆก็เข้าไปเล่นได้ เขาก็ต่อเป็นตึกต่างๆนะครับ บรรยากาศเมืองนะฮะ ก็มีต่อเป็นรูป Victoria Peak ด้วยที่เราไปกันเมื่อช่วงเช้านะครับ รถไฟก็เคลื่อนที่ได้ด้วย นี่เด็กๆก็เข้าไปเล่นกันใน playground นะครับ คล้ายๆฮาร์เบอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเครื่องเล่นด้านในด้วยนะครับ เราก็วนเล่นกันไปให้ครบนะฮะ
ยิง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  ยิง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 
อันนี้เข้าไปยิงปืนเลเซอร์นะครับ เก็บแต้มนะครับ คนที่สนุกที่สุดดูจะเป็นคุณแม่นะฮะ ทำคะแนนได้มากที่สุดเลยในบ้านนะครับ รถก็จะค่อยๆเคลื่อนไปทีละด่าน นั่งได้ประมาณห้าคนนะครับ พอดีเลยในครอบครัวเรา แล้วก็มานั่งต่อเลโก้เล่นกันอีกพักใหญ่ๆเลยครับ ก็จะมีหลายจุดนะครับ ต่อเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ต่อเป็นรูปรถนะครับ ตรงนี้คนเยอะสุดเลยเด็กๆชอบเล่นกันมากนะฮะ ตอนแรกเนี่ยคุยกันว่าใช้เวลาอยู่ใน Legoland นี่ไม่น่าจะนานมาก อาจจะสักชั่วโมงนึงเด็กก็น่าจะเริ่มเบื่อแล้ว ปรากฏว่าไม่ใช่เลยครับ โอ้โห อยู่กันไปสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงเลย ดีนะครับ ก็กินข้าวกันมาแล้ว แต่ด้านในก็มีร้านอาหารให้กินได้นะครับ จริงๆแล้วผมก็สนุกเหมือนกัน ไม่ใช่แต่ลูกนะฮะ ดูหน้าตาจริงจังมากต่อรถนะครับ
ห้องต้องพังง่ายแน่ อะไรนะ
ข้างในเนี่ยเด็กเยอะมากครับ
แฟนอยู่ไหน
ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะฮะ ก็ดูเพลิดเพลินกันดีนี่ตรงนี้เป็นที่สไลด์ให้เอาที่รถที่ต่อเนี่ยเอามาแล่นแข่งกัน พอออกมาก็ค่ำพอดีเลยครับ มืดหมดแล้ว ได้เวลาอาหารค่ำอีกทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็อันนี้พาเด็กๆมาชมวิวอ่าววิกตอเรียในยามค่ำคืนนะครับ อีกฝั่งของเกาะฮ่องกงก็จะเปิดไฟสวยงามทีเดียว ก็เก็บภาพคลิปบรรยากาศอ่าววิกตอเรียยามค่ำคืนมาฝากนะครับ เสร็จจากตรงนี้เราก็จะเดินกลับไปที่โรงแรมนะครับ ลืมบอกไปโรงแรมเราพักอยู่ในย่านจิมซาจุยนะครับ ก็เดินทางค่อนข้างสะดวกครับ เดินไปเดินกลับได้เลยนะครับ ระยะทางไม่ไกล
กลับแล
ย่านนี้ก็หาของกินง่ายครับผม
้ว
อีกวันหนึ่งเราก็จะพามาเที่ยวกันที่ Hong Kong Disneyland นะครับ สำหรับปีนี้เนี่ย
จ้า
Hong Kong Disneyland ก็มีอายุครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยนะครับ การเดินทางเนี่ยเราก็นั่งรถ Uber นะครับ จากโรงแรมเนี่ยมาลงที่ดิสนีย์แลนด์เลย เรียกรถ Uber ที่ฮ่องกงนี่ค่อนข้างสะดวกเลยครับ กดเรียกไปเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีเนี่ยรถก็มาถึงแล้ว ส่วนบัตรเนี่ยเราก็จองผ่านคลุกนะครับ ก็สามารถสแกนเข้าด้านในได้เลยนะครับ พอไปถึงเนี่ยก็เป็นช่วงที่เขาเดินพาเหรดโชว์พอดีเลยครับ พอดูพาเหรดเสร็จเราก็ มุ่งหน้าไปจุดมุ่งหมายของเรา ในการมา Hong Kong Disneyland วันนี้เลยก็คือ ไปโซน World of Frozen นะครับ อยากไปดูปราสาท ของเมืองแอเรนเดลนะครับ แล้วก็ ไปดูอันนาเอลซ่ากัน แล้วก็เดินเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะไปต่อแถวเข้าไปเครื่องเล่นนะครับ เพื่อนั่งเรือ ชมตัวละครต่างๆในเรื่อง Frozen นะครับ อันนี้ โอลาฟแล้วก็สเวนนะครับ ทำออกมาได้เหมือนมากเลยนะครับ เหมือนจริงมาก ก็จะได้เจอตัวละครต่างๆนะครับ ต่อไปนี่ก็จะเป็นคริสตอฟ แล้วก็อันนานะครับ นี่เอลซ่ามาแล้วครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเรือให้นั่งไหลไปเพลินๆนะฮะ แต่ก็มีให้เราหวัดเสียวได้บ้างนะครับ
Howdy, Sheriff Woody here.
ก็เก็บบรรยากาศ Hong Kong Disneyland ให้ดูประมาณนี้นะครับ จะพาไปเที่ยวประเทศไหนต่อรอชม อี พี หน้านะครับ